สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการพีรพล The Bank Channel นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับกับ อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่นะครับของกองทัพเรือนะครับที่ได้ทำการสั่งซื้อจากบริษัทสัญชาติไทยคือบริษัทชัยเสรีนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นนี้เนี่ยก็คือมีชื่อว่า FirstWin Mk2 นะครับโดย FirstWin Mk2 เนี่ยได้ชนะโครงการจัดหายานเกราะนะครับแบบ 4x4 ของกองทัพเรือไปนะครับผม ก็คือมีการรายงานว่าบริษัทชัยเสรีเนี่ยเขาชนะการจัดหายานเกราะนะครับแบบ 4x4 แบบใหม่เนี่ยจำนวน 6 คันของกองทัพเรือด้วยก็ประมาณมูลค่าประมาณ 99.9 ล้านบาทนะครับโดยยานเกราะรุ่นที่จัดหาในครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นยานเกราะล้อยางแบบ FirstWin Mk2 4x4 นะครับซึ่งเป็นยานเกราะที่พัฒนาและออกแบบโดยบริษัทของคนไทยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยที่ได้ผลิตยุทโธปกรณ์ออกมาที่มีคุณภาพจนกระทั่งเอาชนะใจกองทัพเรือไทยได้นั่นเองนะครับ ผู้ผลิตเนี่ยก็คือบริษัทชัยเสรี Metal and Rubber เนี่ยอันที่จริงเนี่ยบริษัทชัยเสรีนะครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและน่าสนใจนะครับผมแนะนำว่าทุกท่านเนี่ยถ้าว่างเนี่ยก็ลองไปค้นหาดูสัมภาษณ์นะครับเจ้าของบริษัทชัยเสรีนะครับก็จะเป็นสุภาพสตรีที่แข็งแกร่งมากนะครับเธอผ่านการสู้ชีวิตหลายอย่างกว่าจะมีชัยเสรีในวันนี้นะครับซึ่ง FirstWin Mk2 เนี่ยเป็นยานเกราะในรุ่นที่2นะครับของตระกูลยานเกราะ FirstWin อย่างที่ใครเคยตามข่าวมาเนี่ยความจริงเนี่ยหน่วยงานราชการของไทยเนี่ยได้เคยมีการสั่งซื้อ FirstWin เวอร์ชันแรกไปใช้ในบางหน่วยงานแล้วนะครับแล้วก็ FirstWin เวอร์ชันที่2เนี่ยก็ถูกสั่งซื้อโดยกองทัพเรือนั่นเอง หลักๆเนี่ยก็คือ FirstWin เวอร์ชันที่2นะครับจะมีการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันนะครับด้วยการรองรับการติดตั้งท่อยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัวนั่นเองและยังมีเกราะเสริมตามมาตรฐานนะครับ STANAG Level 3 อีกด้วยสามารถป้องกันกระสุนขนาด 7.62 ได้อย่างสบายๆนะครับและยังมีความสามารถป้องกันระเบิดตามมาตรฐาน STANAG Level 3 อีกด้วยนะครับผมไม่แน่ใจมันอ่านยังไงนะแต่ปกติเขาจะอ่านว่า STANAG หรือว่า STANAG นั่นแหละ Level 3 นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โดยทางชัยเสรีเนี่ยมีกำหนดส่งมอบยานเกราะ FirstWin Mk2 เนี่ยให้กับทางกองทัพเรือนะครับภายใน 90 วันนั่นเองนะครับ โดยการจัดซื้อในครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเริ่มพึ่งพาตนเองนะครับภายในประเทศไทยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะต้องซื้ออาวุธจากต่างประเทศนะครับแต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ย ขออภัยครับเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเรามีการสั่งซื้อ FirstWin Mk2 จากชัยเสรีนะครับซึ่งถือเป็นการเริ่มต้นการพึ่งพาตนเองของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยนะครับโดยการจัดซื้อในครั้งนี้เนี่ยชัยเสรีได้ชนะการจัดหานะครับ เหนือบริษัทคู่แข่งอื่นๆนะครับกองทัพเรือเนี่ยก็จัดซื้อจากชัยเสรีไปเลยนะครับผม ที่สำคัญเนี่ยโครงการ ต่อไปนะครับที่จะมีการจัดหาเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยก็เลือกนะครับรถเกราะ 4x4 จากชัยเสรีเหมือนกันนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็น ยานเกราะล้อยาง ในตระกูล FirstWin เหมือนกันนะครับแต่อาจจะเป็น ยานเกราะอีกรุ่นอย่าง FirstWin ALV นะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าบริษัท ขออภัยครับบริษัทสัญชาติไทยเนี่ยอย่าง FirstWin เนี่ยก็ได้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ มากพอที่จะเอาชนะใจนะครับกองทัพเรือและกองทัพอากาศได้นั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพราะในอดีตเนี่ยเราต้องนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธจากอเมริกาเป็นหลักนะครับอาวุธจากฝั่งยุโรปนะครับอาวุธจากฝั่งจีน ตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มมีการสั่งซื้อจากของไทยด้วยกันมากยิ่งขึ้นอันนี้จริงเนี่ย FirstWin เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่เก่งนะครับเขาผลิตสายพานนะครับให้กับ รถบริษัทรถถังต่างๆทั่วโลกนะครับส่งออกให้อยู่แล้วก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของคนไทยที่น่าภูมิใจนะครับเอาละครับวันนี้ก็เจอเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ